คู่ที่3ครับเป็นมวยรองคู่เอกแต่ว่าคู่นี้นี่ถือว่าจัดเป็นมวยคู่เอกก็ได้เหมือนกันนะครับคู่ที่3เป็นการพบกันระหว่างเพชรทองหล่อโจนูโวพบกับแป๋งนกเขากม11ซึ่งคู่นี้ครับจะชกกันในพิกัด134 ปอนด์ สำหรับเพชรทองหล่อโจนูโวครับก็เป็นมวยเพชรมวยฝีมือครับเป็นมวยซ้ายจากจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทครับสำหรับเพชรทองหล่อครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายถือว่าอาวุธอีกค่อนข้างเนียนตาเลยครับมีลูกบิดเหลี่ยมบิดทรง มีลูกหมัดเป็นลูกที่คอยทำลายจังหวะคู่ต่อสู้และก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับลูกถีบก็อันตรายครับสำหรับนั่นเพชรทองหล่อโจนูโว สำหรับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของเพชรทองหล่อครับก็มีแพ้คะแนนด้านนักรบแฟร์แท็ก ชนะคะแนนด้านกาก้าแปะมีนบุรี ล่าสุดครับแพ้คะแนนทางด้านฤทธิเดชสอสมหมายมาล่าสุดครับสำหรับนั่นเพชรทองหล่อโจนูโว ส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับเป็นทางด้านแป๋งนกเขากม11สำหรับแป๋งนกเขากม11ครับก็เป็นมวยเพศมวยเปิดเกมนะครับเป็นมวยที่ชกสนุกครับสำหรับนั่นแป๋งปัจจุบันครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานครับสำหรับทางด้านแป๋งครับสำหรับแป๋งครับก็เป็นมวยเพศมวยเปิดเกมครับเตะขวาต่อยขวาเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอาวุธนี่ถือว่าหนักแรงครับมีทุกลูกเลยครับไม่ว่าจะเป็นลูกหมัดเท้าเข่าศอกครับหัวจิตหัวใจดีครับสภาพร่างกายก็ถือว่าค่อนข้างดีครับสำหรับนั่นแป๋ง สำหรับฟอร์มการชก3ฟอร์มหลังของแป๋งครับก็มีชนะคะแนนทางด้านเพชรดำเพชรเกียรติเพชร ชนะน็อกยกที่3นั่นเพชรดำเพชรเกียรติเพชร ล่าสุดแพ้น็อกยกที่4นั่นมหามงคล มูฟออนเชียงใหม่ครับซึ่งฟอร์มล่าสุดนี่ก็ถือว่าค่อนข้างมีปัญหานะครับเพราะว่า ทางด้านแป๋งนี่จริงๆนี่นะครับเขาบอกว่า ลูกศอกลูกนั้นนะครับโดนแค่หน้าอกนะครับไม่ได้โดนคางของแป๋งแต่ว่ากรรมการกลับนับนะครับทำให้วันนั้นแป๋งนี่นะครับมาออกลูกยอมเลยครับและก็ไม่สู้เลยทำให้วันนั้นนะครับกรรมการก็จับแพ้น็อกไปครับ สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรทองหล่อโจนูโวพบกับแป๋งนกเขากม11สำหรับคู่นี้ครับก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นมวยคนละแบบคนละทรงครับสำหรับเพชรทองหล่อนี่ก็ถือว่าเป็นมวยที่ชื่อชั้นกระดูกมวยดีกว่าครับเป็นมวยเพชรมวยฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมฝีมือมวยสมองมวยนี่จะดีกว่าครับ มีลูกถีบที่อันตรายและมีลูกหมัดที่สามารถไว้ใจได้ครับสำหรับเพชรทองหล่อ ส่วนนั่นแป๋งนกเขากม11ครับก็เป็นมวยที่ชกสนุกครับอาวุธนี่ถือว่ามีทุกอย่างเลยครับสำหรับแป๋งมีลูกเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับมีลูกเตะก้านคอลูกศอกก็อันตรายครับสำหรับแป๋งลูกเข่าก็สามารถปั้มรัดพัดตีได้ครับแต่ว่าการยืนมวยการยืนฐานมวยของแป๋งนี่ค่อนข้างที่จะโคลงเคงนะครับสำหรับแป๋ง ส่วนเพชรทองหล่อครับจุดอ่อนก็จะอยู่ที่เวลาที่โดนอาวุธหนักๆไปแล้วนี่หน้าเพชรทองหล่อนะครับมียุบมีย่นและเป็นมวยที่ฝีมือไม่ถึงกับว่าจัดจ้านครับสำหรับเพชรทองหล่อ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วในส่วนตัวยังชอบเพียงนั่นแป๋งนกเขากม.11นะครับดูว่าอาวุธหนักแรงกว่า มีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะคะแนนนั่นเพชรทองหล่อไปได้นะครับผมมองว่าทางด้านแป๋งนี่นะครับเวลาที่เดินเข้าหาแล้วเวลาคู่ชกหรือว่าคู่ต่อสู้นี่นะครับจะมาออกอาวุธเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่ นั่นแป๋งนะครับดูว่าเดินค่อนข้างเร็วจะทำให้คู่ชกนะครับออกอาวุธได้ค่อนข้างยากครับวันนี้ครับแป๋งครับจะบดจะเบียดแล้วก็สามารถพลิกเอาชนะคะแนนนั่น เพชรทองหล่อโจนูโวไปแบบสนุกดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจครับชื่นชอบเพลงนั้นแป๋งนกเขากม.11ครับ